นี่ครับ การเลี้ยงหมูแบบลดต้นทุนแนะนำกับหญ้าอ่อนๆนะครับประมาณ15มื้อ ต้องตัดทุก15วัน อันนี้มันแก่แล้วครับ มันก็เลยแบบเด็กกินแล้วก็คายถิ่ม ดูดกินน้ำมันฮะ เราต้องเอายอดอ่อนๆครับให้มัน เขาบดได้แห่งดีครับ ก็กินคืองัวเลยนะครับพี่น้อง มันก็เลือกกินเฉพาะยอดอ่อนๆมัน อันนี้มันแก่แล้วครับ โปรตีนสูงครับหญ้าหวาน หรือหญ้าเนเปียก็ได้ สามารถกินแทนลำได้ เนี่ยมันก็หมดกิน มันก็ยำแบบ อร่อยของมัน อาหารของมันก็คือต้นกล้วยครับนี่กล้วย นี่ฮะกล้วย เลี้ยงมันด้วยกล้วยแล้วก็ลำแล้วก็หญ้า สามอย่างนี่ครับวนเวียนอยู่นี่ บ่ได้เลี้ยงด้วยอาหารกระสอบครับ เพราะมันแพงมาก นี่ขนาดหญ้าแก่ได้ครับนี่ ถ้าหญ้าอ่อนบ่ต้องพูดถึง หญ้าแก้มกินยากแน่ครับ มันกระโดดกินน้ำมัน ถ้ามีเครื่องบดก็แนะนำให้บดครับบดให้มัน บดผสมลำ อันนี้หมูพันธุ์เหมยซานครับ พันธุ์เหมยซาน ตะกี้มีหลายตัวครับ 4-5 ตัว ตอนนี้เหลือไว้ตัวเดียว เพราะว่า ไม่มีเวลาดูแล ห้ามก็มีแล้วครับนะ เลี้ยงเพื่อต้องการปุ๋ยคอกครับพวกขี่มัน นี่ครับนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิป เลี้ยงหมูด้วยหญ้าหวาน เนี่ยเมื่อกินแต่หม่องอ่อนๆ นี่ครับ ผักตบชวากินด้วยครับนี่ นะฮะผักตบชวา เป็นปุ๋ยหมักได้อย่างดีครับพี่น้อง หมูก็กินดี หญ้าหวานก็กินตบชวาก็กินกระถินก็กิน กระเฉดก็กินนี่ฮะ เป็นพืชน้ำ หล่นเหลือบ่อก็มาให้หมูกินครับ สุดท้ายก็เป็นปุ๋ยคอกอย่างดีครับตรงนี้ เลี้ยงหมูแบบลดต้นทุนครับเนี่ยมันก็เลยกินยอดอ่อนๆครับพี่น้องนี่ เบิ้งครับ ใครมีผักตบชวาอย่าถิ่มนะครับเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ บ่มากินแต่แสบครับพี่น้อง กรอบๆกรุบๆ หลากกับต้นใบแก้มันก็เป็นปุ๋ยคอกได้ โอนอ่ะไป นี่ฮะ เลี้ยงหมูแบบลดต้นทุน ไม่ต้องซื้อหัวอาหารครับ กระสอบหนึ่ง300-400 500หมูขายกิโลบ่กี่บาท อันนี้บริเลี้ยงเพื่อขายได้ก็เลี้ยงแต่เบื้องเหลงครับตัวนี้ เอาโอเคครับดูซุปอิ่มแล้วไปแล้วครับพี่น้อง เจียหมูเหรอเบิ้งครับ เบิ้งไข่ครับพี่น้อง มีไหม โอ้ นี่ครับต่อมือได้ครับนี่ ต่อวันสองวัน นี่ครับต้นไผ่ ข้อไก่แบบง่ายๆพี่ อาหารของมันก็คือ ข้าวเปลือก ให้เป็นฟอนครับพี่น้อง กับต้นกล้วย เลี้ยงแบบบ้านๆง่ายๆ นี่ครับ บ่อกบ บ่อปลา นี่ครับอันนี้ในกระชังนะครับอันนี้นอกกระชัง สิผ้าเบิ้งตัวนี้ครับ กบนอกกระชัง อันนี้บ่อปลากันครับแต่ว่าบ่อนี่บ่มีแนวกันอิสระเสรี แต่ว่ากบออกมาจากคอก แต่มันอยากเข้าแต่มันเข้าบ่ได้ครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ้ง สิพามาเบิ้งครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับ สามตัว นี่ครับ สิว่าเขาง่ายก็ว่าได้ครับนี่ฮะ ออกนอกกระชัง สิจับเข้าไปครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ